สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน ครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเก่านะเป็นเลขเด่นวิ่งบน ใช้จริงเดินยาวๆนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา ผมไม่ได้นำ ผมนำไปใช้นะก็จะมี05ไปจับ05แต่ไม่ใช่ผมไม่ได้เอาสูตรนี้ไปเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งผมให้ที่8กับ9มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมใช้ ไปจับใส่ก็มี81แต่ผมก็ใช้05แล้วก็81เนี่ย นะครับ มันก็ออก52นะครับก็ ใครที่ตามสูตรนี้อยู่เป็นสูตรเก่านะครับเดินมา1 2 3 4 5รวมทั้งงวดที่ผ่านมาลงจริงให้6งวดแล้วนะครับที่ผ่านมาได้1กับ5มันก็ออก3 5 2มาที่เลข5นะครับวิ่งบนนะ เมื่อวานนี้ใครที่ตามผมชุดสรุปนะครับ กราบขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ด้วยนะครับโอ้โหศูนย์เมื่อวานนี้หลุดกระจายเลย ต้องยอมรับฮะไม่มีคำแก้ตัวนะครับใครที่ ติดตามช่องของผมแล้ว นำชุดสรุปไปใช้ นะครับไม่มีสักตัวเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ ผิด ก็ยอมรับผิดฮะ ไม่มีคำแก้ตัวนะสมาชิกนะเมื่อวานนี้ สูตรหลุดเยอะจริงๆงวดนี้ นะครับ งวดนี้ผมนะ ผมจะนำสูตร เก่านะครับที่ยังแบบ ถึง เขาเรียกอะไรล่ะ อย่างเช่นหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างอะ ใช้มาแล้วมันหลุด นะครับแต่ผมก็จะเอาสูตรเก่านั่นแหละเดี๋ยวมาทำต่อให้แล้ว ผมก็จะมีสูตรใหม่ค่อนข้างจะเยอะนะครับงวดที่ จะถึงนี้เพราะว่าสูตรเก่าสูตรเก่านี้มันหลุดเยอะผมจะนำสูตรใหม่ มา คิดคำนวณสูตรใหม่มาฝากสมาชิกนะครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่าสูตรเมื่อวานนี้หลุดกระจายเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะสมาชิกนะมาเข้าเรื่องกัน นะครับ อันนี้เป็นสูตรวิ่งบน2ตัวมา1ตัวอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนเทียบชนกัน2สูตรอันนี้สูตรแรกมานะครับ5แต่สูตรที่2นี้หลุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้มาแถมกันด้วยวิ่งบนสูตรใหม่ สูตรนี้ เข้ามาแล้ว8งวดแต่ผมย้อนให้ดูแค่5งวดนะครับ งวดนี้สมาชิกท่านจะได้ดูสูตรใหม่เยอะทีเดียวเลยเพราะสูตรเก่าหลุดเด้อสมาชิกเด้อขอโทษขออภัยด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะ หลุดผมก็ยอมรับผิดนะครับ ไปกันต่อฮะใครที่ชื่นชอบ มาดูสูตรนี้กันก่อนนะครับวิ่งบนใช้จริงเดินยาวงวดที่ผ่านมาได้1กับ5ผลออก3 5 2 3 5 2ก็มาที่เลข5นะครับ มาที่หลัก10 5อ่ะ ถูกเป็นงวดที่ผมลงจริงให้ตามวันที่เลย1 2 3 4 5 6ลงจริงให้6งวดแล้ว งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนบนนี้ฮะดูตามนี้เลยนะครับวิธีทำ นะครับเดี๋ยวผมบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ3 3ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก7นะลงท้ายเลข6 6บวก4นะ6บวก4ลงท้ายเลข0 0บวก4คงที่0บวก4คงที่ก็ได้เลข4ฮะ4บวกเพิ่มไป4แต้ม4บวก4ก็เป็น8ฮะ อันนี้บวก4นะครับ งวดนี้ได้เลขคู่ฮะได้4กับ8นะครับใครชอบจัดไปฮะ4กับ8ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ งวดนี้ได้4กับ8เดินดีเลยทีเดียว2ตัวนี้นะครับ2ตัวมา1ตัวได้4กับ8ฮะงวดนี้ งวดประจำวันที่ 16/6/68 รอลุ้นกัน4กับ8จะมา สักตัวไหม ที่วิ่งบน นะครับมาได้ทุกหลักนะครับ มาต่อกันกับสูตรที่2สูตรที่2ในคลิปนี้สูตรนี้จะเทียบชนกัน2สูตรวิ่งบนนะครับเทียบชนกัน2สูตร งวดที่ผ่านมาสูตรที่1เลข5สูตรที่2ได้เลข1ผลออก3 5 2ครับ ก็มาเฉพาะสูตรที่1นะครับเลข5นะครับที่หลัก10มาเฉพาะเลข5ที่หลัก10ส่วนสูตรที่2นี้หลุดนะครับ <coughs> ครับขอโทษขออภัยไปเด้อ สูตรหลุดนะต้องพูดย้ำๆหน่อยเดี๋ยว สมาชิกจะหาว่าผม เปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรผิดก็ว่าตามผิดนะสมาชิกนะ ทีนี้มาดูกันทั้ง2สูตรเลยก็ทำต่อให้เหมือนเดิมนะครับถึงจะหลุดสูตรหนึ่งนะครับสูตรแรกนี้ยังไม่หลุดนะครับ5บวก2ทางเลข7 7บวก2 5บวก2ทางเลข7 7บวก2ก็ได้9 9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก0ได้1 1บวก0ได้1 1บวก4ลงท้ายเลข5 5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก3ลงท้ายเลข9นะ9บวก7คงที่9บวก7คงที่ลงท้ายเลข6ฮะ สูตรที่1ยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาได้5งวดนี้ได้6นะครับสูตรที่1ยังไม่หลุดสูตรที่2นี่หลุดนะครับมาดู2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6นะ6บวก4คงที่6 6บวก4คงที่ลงท้ายเลข0นะสูตรที่2ได้เลข0นะ <coughs> พิจารณาเอา สูตรที่1นี้ นะครับได้เลข6นะครับ ให้ดูสูตรที่1นี้ ไว้นะครับจับสูตรที่1ไว้ ครับสูตรที่2ได้เลข0นะหรือใครชอบเลข0ก็ว่ากันไปสูตรที่2เมื่อกี้หลุดนะครับ ลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดที่2งวดประจำวันที่ 16/6/68 รอลุ้นกันฮะ ผมเน้นไปที่เลข6นะครับลองเลข0นะครับทีนี้ มาดูสูตรสุดท้ายฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ ลงให้งวดแรกเดิน8งวดนะครับแต่ผมย้อนให้ดู5งวดนะครับ งวดแรกสูตรได้เลข7พนออก6 8 7 7ครับ มาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข2พนออก2 2 7นะครับ2มาที่10กับ100นะถูกเป็นงวดที่2งวดที่3สูตรได้เลข3พนออก3 8 8 3มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4สูตรได้เลข9พนออก3 0 9 9มาที่9มาที่หลักหน่วยนะครับ ถูกเป็นงวดที่4เราได้ดู5งวดแต่สูตรเดิน8งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข2นะครับพนออก3 5 2 2นะครับ2มาที่หลักหน่วย เมื่อวานนี้สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับลงจริงให้งวดแรก เพื่อเอาไปเทียบกับสูตรเก่านะครับ อ่ะ วันนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับ55ลงท้ายเลข0 0 5ก็ได้5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก7ลงท้ายเลข3 3บวก3คงที่ลงท้ายเลข6สูตรนี้ได้เลข6ฮะ <coughs> สูตรใหม่สูตรนี้ได้เลข6นะครับสมาชิกนะ ได้เลข6มันไปชนกับสูตรเก่าเมื่อกี้นี้ที่ผมเน้นให้เน้นเลข6นั่นนะฮะ ก็ดูไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวผมจะมี สูตรเก่าหลุดนะครับ สูตรไหนที่มันพอไปได้เดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อยอดให้ถึงจะหลุดเดี๋ยวผมจะมาแซมสูตรใหม่ วันนี้นะผมบอกไว้เลยว่าสูตรใหม่ นะครับ ผมจะทำสูตรใหม่มา ให้สมาชิกได้รับชมกันเยอะนะครับเพราะว่า สูตรเก่างวดที่ผ่านมาค่อนข้างจะหลุดเยอะนะครับ ฉะนั้นก็ฝากสมาชิกติดตามด้วยเด้อ อ่ะอันนี้สูตรใหม่นะครับมันมาชนกับสูตรนี้อันนี้สูตรเก่านะ ครับนี่ฮะ ชนกันที่เลข6นะครับ สูตรที่มันเข้านะครับ สูตรนี้ไม่ชนนะครับสูตรนี้ค่อนข้างจะเดินดีได้4กับ8เอามาจับใส่กับตัวนี้ไหมฮะ4 6เป็นคู่โต๊ด4 6 8 6อย่างเงี้ย4 6 8 6เป็นคู่โต๊ดอ่ะ ถ้าสมาชิกชอบก็พิจารณานะครับ แต่ผมให้เน้นที่เลข6นะครับ เน้นที่เลข6วิ่งบน นะครับเด่นบน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ นะครับ ชอบจัดขัดผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ